เรื่องราวในคลิปนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของใหม่เอง ที่รู้สึกคิดถึงและซาบซึ้งในดินแดนประเทศที่ใหม่เคยได้ใช้ชีวิตมาในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ขอให้ชมคลิปแบบเพลินๆสำหรับความเห็นต่างของแต่ละคน ขอให้อยู่แค่ในใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ใหม่เชื่อว่าเมื่อเวลาเดินไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา อยู่ที่เราจะปรับตัวและยอมรับได้แค่ไหน เชียงตุง รัฐฉาน ประเทศเมียนมา ดินแดนที่ใหม่กำเนิด ใหม่รู้เพียงแต่ว่าครั้งหนึ่งดินแดนนี้เคยมีกษัตริย์ปกครอง ประชาชนมีความสมบูรณ์พูนสุข มีตลาดให้ซื้อให้ค้า ผู้คนมากหน้าหลายตา มาแลกเปลี่ยนสินค้ากันที่นี่ มีประตูเมืองที่โอ่อ่าอลังการ ประตูสูงๆ ขนาดที่ช้างยังเดินผ่านได้เลย นั่นคือภาพงดงามในอดีตที่ผ่านมาของประวัติศาสตร์ชาติ แม้ว่าใหม่จะเกิดไม่ทัน แต่ใหม่ก็เรียนรู้ได้ ได้ชื่นชมและภาคภูมิใจที่สุด ใครจะรู้เล่าว่าช่วงหนึ่งของชีวิตใหม่ต้องผันชีวิตของตนเองเข้าไปสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์บ้านเมืองงดงาม อาหารอร่อยมากมาย ผู้คนอิ่มเอมไปด้วยความสุข มีรอยยิ้มเต็มบ้านเต็มเมือง จนมีผู้คนพูดว่ายิ้มสยาม ผู้ปกครองแว่นแคว้นนี้คือใครกันหนอ การศึกษาและใช้ชีวิตที่เมืองไทยเกือบ10 ปี ทำให้ใหม่ได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ไทย รู้จักพระราชาของปวงชนชาวไทย ที่พวกเขาเรียกกันว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเป็นที่รักของคนไทยได้มากมายถึงเพียงนี้เชียวหรือ ใหม่รู้มาอีกว่าท่านยังทำงานหนักมากด้วย ความสงสัยก็ผุดขึ้นมาว่าทำไมกษัตริย์ประเทศนี้ถึงทำงานหนักขนาดนี้หนอ ใหม่ยังรู้อีกว่าคุณความดีของท่านยังถูกกล่าวขานไปทั่วโลกอีกด้วย ภาพนี้เป็นภาพที่มีติดบ้านไว้ของพี่น้องชาวเชียงตุงแห่งหนึ่ง ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ไว้ติดบ้านของใหม่เอง ที่ได้จากการไปกราบพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9แม้วันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 จะจากคนไทยไปหลายปีแล้วก็ตาม ใหม่เชื่อว่าหลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านยังคงดีงามเหลือขนาดนับ ฝังอยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกคนเสมอ ในฐานะคนต่างชาติต่างดินแดนแบบใหม่ก็คงอดคิดถึงท่านไม่ได้ อย่างน้อยคำสอนของท่านที่ติดสมองของใหม่กลับมาเชียงตุงคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง เป็นสัจธรรมที่ให้ใหม่ระนึกอยู่เสมอ ถึงกับอยากจะพูดบ้างว่า ฉันเกิดในรัชกาลที่ 9 คนไทยจะยอมรับไหมหนอ